ดีค่ะ อ่าวันนี้นะคะน้องๆพวกเราอยู่ห้องอะไรคะลูก ห้องห้าเมื่อกี้หลอกครูว่าเป็นอะไรกัน
คนสวย
เป็นคนสวย
เป็นครูขนมปัง
เป็นครูขนมปังจัสตินจะให้เรียกชื่อจริงไหม
ก็พระควันเนี่ย
พักวันพักวันเอาบ้านกันไปอธิบายบ้านว่าเป็นยังไงบ้างลูก
บ้านหลังนี้นะครับพายุเข้าง่ายมากครับผมมีทางเดินแต่ไม่มีพื้นให้ครับผม
อยากคว้างเดี๋ยวมันพัง
ไม่พังหรอกครูมันแข็งแรง
อ๋อแข็งแรงแล้วเพราะว่าเพื่อนใส่กัน
เพราะว่ามันเข้าพายุไปแล้วแล้วมันไม่พังครับแค่นี้ครับผมแข็งแรงมาก
อ่ะอ่ะ อ่ะคนที่ทำบ้านรีวิวค่ะลูกสาวมา อ่ะจันตินลุกไปลูกเกะกะเพื่อนเร็วเร็วมาอ่ะอ่ะเพื่อนมา อ่ะมา อ่ะรีวิวอ่ะต่อยังไงบ้างเล่าเรื่องฟัง
พายุเข้าได้ครับผม
จันติน
เอ่อใช้เวลาต่อหนึ่งชั่วโมงค่ะ
ใช้เวลาต่อหนึ่งชั่วโมงมีใครตอบว่าเป็นบ้างคะ อ่า บ้านนี้ราคาเท่าไหร่คะ
หนึ่งร้อยกว่าบาท
สามล้าน
หนึ่งร้อยกว่าบาทถูกไหมคะ
แพงครับ
แพงค่ะ
อยู่ไม่ได้ไม่มีพื้นด้วย
ดูไม่ได้ อ๋อไม่มีประโยชน์สำหรับเรา จัสตินอาจจะตินอยากพูดอะไรไหม
ไม่ครับ
ไม่อ่ะใครอยากพูดอะไรเกี่ยวกับบ้านตัวเองบ้าง
สามล้านครับบ้านมีร่องด้วย
บ้านนี้สามล้าน
อะไรครูไม้มันร้อน
ไม่มันไม่ร้อนลูก
มันจะไหม้แล้ว
เอาเหรอจริงเหรอ
ใช่
present นำเสนอมาอ่ะบ้านมีส่วนประกอบอะไรบ้างลูกนอกจาก
ทำมาจากไม้
ทำมา
อ่ะ
จิ๊กซอว์ค่ะ
จากไม้
มีไม้อ่ะแล้วมีอะไรอีกคะ
มีกาวค่ะ
มีกาวอะไรอีกคะ
ไม่มีกาวมันต่อ
ก็ติดกาว
เขาติดกาวเมื่อกี้จัสตินไม่ได้อยู่รู้เรื่องกับเขาเนี่ยใช้กาวอันนี้จ้ะ
อะไรอ่ะ
กาวอะไร
กาว
เป็นเซเว่นครับ
กาว General Purpose
โอเค
กล่องกระดาษ
อ่านเสร็จ อ่าอ่านเสร็จอ่านว่า
General Purpose
โอเค อ่ะทีนี้บ้านประกอบไปด้วยห้องต่างๆมีห้องอะไรบ้าง
ไม่มันร้อนครู
ห้องอะไรบ้าง
มีหน้าบ้านบันไดแล้วก็มี
อ่าเย็นดีดีมากอ่ะ
ที่จอดรถ
ไหนบันไดอะขึ้นไม่ได้ไม่มีพื้น
ที่จอดรถ นี่จัสตินจัสตินไม่เคยรู้อะไรเลย
อันนี้ขั้นครับ
ขั้นบันได
ไม่ขั้น
อ่ะจัสตินพูดดิ
บ้านสองชั้น
มีอะไรบ้าง
บ้านนี้ไม่มีพื้นครับ
นะครับ
อ่ะไม่มีพื้นใครทำพัง
มีพื้นค่ะ
สามชั้นไม่ดี
มี ไม้ส่วนประกอบครับ
อ่าสามครับ
อ่าโอเคบ้านนี้เป็นบ้านไม้ไม่สมประกอบมีหลังคากี่
บ้านกล่องกระดาษ
ก็หลังคาเดียวว่ามันติดกัน
ไม่หลังคาเดียวมีสองหลังคาค่ะ
สี่
หลังคาเดียว
นี่ จะอาชี้ให้จัสตินดูชี้ให้จัสตินดูอันไหนหลังที่หนึ่ง
มันติดกันทั้งหลัง
หนึ่ง
หนึ่งสองสามและ
สองสาม
สี่
ทำไมมันร้อนหู
มีสี่โอ้โห งาน ไม่ห้องห้าถ้าตู้เล่นก็โทษจัสตินคนเดียวเลยนะคะไม่ได้เรื่องได้ราวเลยจัสตินเนี่ยจะได้เรื่องจัสติน
อะไรก็เป็นผู้ประกาศข่าว
อ่ะเอาประกาศข่าวอันนี้ข่าวอ่ะ
ไม่รู้
อ่ะนักเรียนคะจัสตินยืน
ไม่
แล้วเป็นผู้ประกาศข่าวเร็วๆ
ผมอยากนั่ง
อ่ะเกิดเหตุการณ์อะไรมาอ่ะ
พายุเข้าครับพายุเข้าที่จังหวัดสเกแลแล้วครับ
เข้ายังไง อ่ะแล้วไงอีกนะ
และก็พายุเข้าน้ำท่วมไปหมดแล้วครับท่วมบ้านน้ำพังหมดแล้ว
อ่ะแล้วต้องทำไงต่อนะคะ
แล้วครูขนมป ก็ดีนะพวกมาสุพรรณครับ
แล้วไงต่อจ๊ะ
จบแล้ว
จบแล้ว อ่ะนักข่าวจะเป็น อ่ะเมื่อกี้มีใครอยากพูดอีกอ่ะเมื่อกี้เรื่องคนรักเพื่อนอ่ะพูดหน่อยเร็ว คนรักเพื่อนอ่ะพูดจากพูดกันเร็ว
เออ
เอาอะไรดีครับ
ใช่แล้วครับ
ไม่รู้ครับ ผมครับอยากให้พูดเรื่องอะไรครับ
อยากพูดอะไรเรื่องบ้าน
อ๋อบ้านเนี่ยครับ บอกเลยว่า มีหลังเดียวในโลกครับพื้นไม่มี
ใช่ครับ
เอาไม้หัวไม้ฉันไปไหน
เพื่อนมันทำหลุดเหรอ
หยิบมาหยิบมา
ไหนอะ
หาดิคนตรงไหน อ่ะ อ่ะโอเคเดี๋ยวจะให้
ครับ
บรรยากาศการเรียนอ่ะนี่กูหาเจอแล้ว อ่ะจัสตินหยุดจัสตินหยุด อ่ะ
อะไรคุณเอ
ลูกชาย
เอส เอ็ม อาร์อยู่
พูดถึงบรรยากาศในการเรียนเลย
มา
พูดได้เลยก็ได้ค่ะ ได้เลย พูดอย่างนี้กัน
นะครับ
ก็
เอามาเพื่อน
ก็
สนุกครับแล้วก็ร้อนด้วยครับ
บรรยากาศในการ
เอาบรรยากาศในการเรียนเป็นไงบ้างคะ
บรรยากาศในการเรียนนะครับ ก็อบอบอ้าวครับเออจริงๆอบอุ่นครับ อบอุ่นแล้วก็
ร้อนครับ
ได้ ความรักจากครูเสาวลักษณ์รู้สึกมีความสุขอบอุ่นหัวใจ ซาบซึ้งเลยพระธรรม
ไหนเห็นตรงนี้บ้างไปเป็นยังไงบ้างว่าไงบ้าง
สุดท้ายก็ชมนะครับ
อ่ะเยอะอ่ะ จะเป็นจะเป็นเอาไหมเพื่อน เวลาอ่ะนายหนูน้อย พูดเรียนเป็นไงบ้างเข้ามา
เจ รู้สึก ดีครับได้เรียนกับครูเสาวลักษณ์รู้สึกว่า
ดีมาก
ครูสอนแล้วเข้าใจครับมีวิธีการสอนที่ดีมากๆเลยครับ รู้สึกว่าดีใจที่ได้เรียนกับครูคนนี้ครับ
อ่ะ
ใช่แล้วครับ
พูดพูดอ่ะให้ทุกคน
บอกเลยครับเรียนกับคุณสวรักษ์เนี่ยไม่ผิดหวังครับใจดีที่สุดในโลก มีใครใจดีกว่าคุณสวรักษ์ไหมครับ